เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม อาร์ โอ วี
ต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
โอเค ในที่สุดก็
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
เริ่มละ ก็ก่อนอื่นเราว่า อืม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมอยากเวทวับแดงก่อนอะถ้าเวทได้เกมน่าจะง่ายขึ้น ไปกันเลย จากแผนที่ก็ อืม ไม่น่ามีใครมาดักนะ ไป ไปขโมยว่าแป๊บแดงกันดีกว่า เอาละ ทางสะดวก ไป ฟาดหนึ่ง ฟาดสอง ฟาดสาม นาตาย่าจะมาเปล่าวะ ไม่หรอกมั้ง น่าจะได้วะ ชิวๆ ผมว่าไม่วะ ใช้ความนิ่งสยบการเคลื่อนไหว ฟาด เอ๊ะ ทำไงดี โดดหนี ไป โหลพวกพวก ผมกลับก่อนนะ โดด ใจเย็นพวกพวก เดี๋ยวก็ตายหรอก ตายแน่ ตายแน่ ไอ้หวังตายแน่ โอเค กลับดีกว่าเนาะ โอเค ผมว่า น่าจะช่วยไม่ทันว่ะ แครี่เราน่าจะไปหวัน ไม่ แครี่อยู่นี่ แต่เมดอะเอ้ย เมดเราได้ว่ะ ก็ตายไปอีกหนึ่ง แล้วได้มาอีกหนึ่ง ผมว่ามันไปเอามังกรด้วย ดูจากลักษณะแล้ว เดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน เอามังกรเล็กก่อน เฮ้ย มันไม่เอาเหรอ ผมว่ามันต้องเอาเว้ย ดูใกล้ๆดีกว่า ฟาด ฟาดไปดิ อ้าว mage เราไปหวานนี่ก็ นั่นไงบอกแล้วไม่ต้องมาเอามังกร มาเอ้ยเดี๋ยว ยังไม่มี ulti เอ้ยกด ulti ไม่ทัน โอเคทำได้เจ็บแสบมาก อ่าดาร์กไปซะละ เราว่า ทำไงต่อดีนะตอนนี้คิดอะไรไม่ออกเลย ปล่อยให้เกมมันตามน้ำไปแล้วกัน เฮ้ยผมว่าได้ carry ว่ะ จัดไป เดี๋ยวโดดเอง กระโดดสับสับหัวแตกเออไปไป แข้งมา เหรอเอาไม่ถึง มันจะถึงได้ไงสั้นขนาดนั้น ฟาด ฟาร์มคีปไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ ชิวๆอืมดักพุ่มไม่ไม่ดัก ไม่ดักกลับไป ผมจะไปเอากลาง ผมว่าได้เมดเลย ได้หรือเปล่าวะ แพนด้ามาเอาแพนด้า กระโดดใส่แพนด้า ตีไม่ต้องอาตีหรอกชิวๆฟอร์เรน ทางที่ดีเลี่ยงดีกว่า ดูจากลักษณะแล้วคีปเข้าบ้านกันคีปไว้ เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง จำ นี่แน่ทำได้แค่นี้เหรอ กลับดีกว่า เฮ้ย carry เราจะไปหวันเปล่าวะ ไม่หรอกมั้ง jungle นาคอร์เรา ยก ยกหรือเปล่า อืมรอดรอดว่ะ ก็ดี เอาละทีนี้ mage เราก็เข้าลึกอีก ยีน่าเราก็ลึกจัดจัด ช่วยยีน่าไม่ได้หรอก เฮ้ย ได้วะ ได้นาตาย่ามาตัวหนึ่ง เอาไงดีกับแท้ง
A blue team tower has been destroyed.
ฟาดไป กระโดดไป รับไว้หมดเอง มันไม่เข้าอ่ะถ้าไม่เข้าก็ไม่เข้า เฮ้ย น่าจะได้ว่ะแท้ง อืมได้ปะไม่ได้ฟาดก่อน จังหวะแบบนี้เนี่ยถ้ากระโดดไปจะได้ปะวะ อืมตัวมันถึกอะอย่าเลยเสี่ยงว่ะ เราต้องเดินหนี ไปที่ที่ดีกว่า เฮ้ย carry เรายังไม่หยุดยั้งตะนั่นไง carry ทำอะไรวะ มามาดิถ้าแค่นี้เอาไม่ได้หรอก อืมโดนดักแน่เลย นั่นไงเป็นดักพุ่มผมรู้ผมมาเห็นเฮ้ยนาตาย่ามาทำอะไรบับบูเราอะ เฮ้ย เอาไงดี จำ ฟาดหัวสับหัวแตกมาไหมล่ะมาไหมเอาไหมล่ะเอาไม่ไม่เอาไม่เอาครับผมขอโทษขอโทษครับพี่โอเคไปดีกว่า กลับบ้านเถอะ อืม เราว่า ผมว่านี่แหละจะเราว่าอะไรล่ะ เฮ้ยเสียงไลน์ใครเนี่ยปิดไลน์แป๊บ มาดีก็มาดรีมาดิครับ ฟาด ฟาดโอเค ช่วงนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยฮะ นี่นะฟัน เอา เอามันเอามันเอามันให้หมด เก็บกินมันกินเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเหงือกกินทั้งเฟือกกินทั้งฟันอืม ไปเอาแค่เฮ้ยไม่ใช่แครี่กันป้อมก่อน อืมได้วะ เพื่อป้อมแล้วเราจะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ฟอร์เรนนี่จะเอาใหญ่แล้วนะ อืม แพนด้าอยู่กลาง ทิ้งบนไม่น่าเป็นไรมั้ง คิดว่าไม่น่าเป็น โอเคเป็นละกลับโดยด่วน ทันไหมเนี่ย ไม่น่าทิ้งเลย ทันเถอะเออ ไม่ทันว่ะ แย่ละ เตรียมตัวเลยนะจำ ฟาดหนึ่ง ฟาดหมดตีตีดิตีฟาดฟาด แม่ไม่ได้อะ แครี่เราไม่ไม่น่าจะแรงไป ฟาดไปฟาดรอ ตอนนี้โอ้ฟอร์เรนมาลูกพี่มา เอามาลาลูกพี่ไม่เอาครับพี่ เฮ้ยเมด เมด เอานี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวสนใจเลยป่าเราออกได้อยู่แล้ว ได้ป่าวะ น่าจะได้แหละป่าเราออกจะผิวไหวดุด นั่นไง ฟาด ฟาดฟาด ฟาด ดูจากลักษณะแล้วผมโดนรุมยำแน่ๆเลยถ้าฝืนดัน นั่นไงฝืนดันไม่ได้ กลับละ บอกว่าจะกลับไม่ต้องไล่ผมกลับเองได้ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะจะสู้ไหมล่ะแหมไม่เอาหรอกหยอกหยอก นี่แน่หยอกหยอกไปที เอามาอย่างนี้ก็สวยดิตี ฟาด carry มาอยู่ด้วยใช่ไหมล่ะไม่มี carry เอ้ยอีหน้ามาพอดีสับสับกระโดดตามนี่ทำไมวีล่าเราไม่ใช่ skill แล้วเออ ตายตายตายดิ โอ้ยสับเลย เออไม่ได้วะ โหไม่ตายกลับดีกว่าทางนี้ เออ เอ้ย แหวนเราทำประโยชน์ว่ะ เอ้ยป้อมแตกอย่างนี้จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยเจ็ดสิบสี่เท่าว่ะ สูสีสูสี ขึ้นบนไปช่วยวีล่าดีกว่า ป่าผมขอนะ คุณคุณตายอยู่อ่ะผมขอละกันนะ สับสับโยโอเคได้หมดไปต่อ โอเค ดูจากลักษณะแล้ว น่าจะ เกมยาว มาเมื่อแทงคุ้ง ฟาด อะ ไม่น่าเอ้ยรอดนี่นะ มันเบาไปไอ้หนู เอาล่ะ เราจะเข้าไป ไม่เข้า ปล่อยให้ carry กับ mage ดันป้อมไปแล้วกัน ยังไงก็ได้อยู่แล้วแพนด้ามันไม่เก่งหรอก ใช่ไหม หรือเปล่าวะ เออ carry เราเก่งนี่หว่า ดูถูกไม่ได้เลยคนนี้ โอ้โหทิ้งป้อมอีกแล้ว ไอ้ยีน่านี่มันทำอะไรไม่ได้จริงนะเนี่ย
A red team tower has been destroyed.
ป่าเราไปทำอะไรนั่นอะ ป่าเราไปหวันอีกแล้วเหรอ
Dark Slayer has
เออโอ้ยอยากไปช่วยอยู่หรอกนะ เดี๋ยวผมขออยู่อีกแป๊บหนึ่งผมเห็นเลือดไม่เต็มแล้วมันรู้สึกขัดใจเหลือเกิน โอ้โห double kill เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย mage จำว่าละ mage อะ มาไหมล่ะจะมาก็มา มาโอ้ย มาไหมล่ะ ผมจะกันป้อมนี้ด้วยชีวิตฉันจะแลกป้อมนี้ด้วยชีวิตชีวิตเลย ฟาดฟาดไปก่อน อ้าว โดนลัดคีปเฉย อะไรเนี่ยเฮ้ยไอสองตัวนั้น เดี๋ยวช่วยใครดีวะฝั่งนี้แล้วกัน มาเลยเดี๋ยวเวลาจัม อิน ฟาดหนึ่งฟาดสองฟาดหมดตียับยับตีเจาะเกราะตียับยับตีเจาะเกราะโอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาล้างแค้นให้เพื่อน เหรอ คิดว่าไหวเหรอ มาไหมล่ะ carry เออยิงไป carry ที่เหลือเดี๋ยวจัดการเอง จะช่วยนายเอง carry โอเคไหวไหวเราว่าไหวเฮ้ยมันก็ไหวเราก็ไหวมันไม่ไหวหรอก โอเคฮิวก่อนฟอร์เรนคิดว่าเก่งเหรอต้นเกมเก่งใช่ไหมล่ะนี่ ฟาดไปฟาดไปเรื่อยๆ ฟาดไปอีก เอ๊ แถวนี้มีคลิปป่าให้ขโมยไหมวะ ผมไปเคลียร์คลิปดีกว่าผมอยากได้เงินอะ เฮ้ยขอได้ไหมเงินอะเออได้มาตั้งร้อยยี่สิบสาม แมวอะบัฟอะไรไม่สนเฮ้ยนาตายาเนทรียา ไม่เอาอะ ได้เวลาแล้วแหละ ได้เวลา ไปช่วยเพื่อนยีน่า ขอขอตัวนี้ก่อนได้ไหม ขอก่อนนะอย่าเพิ่งเปิดนะโอเค ได้มาแปดสิบบาทเอาละรู้สึกได้เลยถึงฉากมันๆขอเพลงมิวสิกมา ปาดตีเอาไหมล่ะ ไม่ไหวไหวปะไหวสไลด์ ตีอยู่ ไหวนะเนี่ยผมก็ชิลเลย ยืนยืนได้ยับที่นี้อ่ะคอนวีไฟก็เอาอยู่อ่ะตัวเนี้ย ก็เอาเราลงอ่ะ ไม่ลงหรอกเอาไม่ลงนะดิบอกแล้วว่าเอาไม่ลงตัวมันเก่งเกิน
Team tower has been destroyed.
เอาละดันป้อมดีกว่า นั่นแหละแบบนั้นแหละเรียกว่าดันป้อมไม่ใช่ป้อมดันเรา เออ
Red team tower has been destroyed.
เหนื่อยวะเมื่อกี้กลับดีกว่าเนาะ กลับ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  ยืนทำไม บอกว่ากลับไง เอ้ยฟังตัวเองหน่อยเออ มาทันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Red team tower has been destroyed.
อันแน่จะเอ๋ตัวเองตามไม่ทันนะดิ เอาละเราจะเดินทางดันกลางแล้วก็จบน่าจะจบนะ ศึกสุดท้ายไง The Final Battle เฮ้ยยีน่ายีน่าดัก ได้ จบชิลฟอร์เรนไม่มีก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกฝั่งตรงข้ามน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวทรียา เอาไหมล่ะ กระโดดจ้ำนี่แน่ ฟาดอีกตีตี จะเอาไม่ไม่เอาดีกว่า ดีว่าเลือดมันไม่เยอะหรอกนะ อืม เราควรทำอะไรต่อไปดีนะ วิ่งวนแล้วเนี่ย เฮ้ย มืดแล้วว่ะ
A red team tower has been destroyed.
อืม ทำอะไรดี มืดแล้ว ไปเอาป้อม ไม่ ไม่เอาดีกว่า กลับดีกว่า เฮ้ย จำทันไหมเนี่ย ไม่ โอ้ย เฮ้ย skill ไม่มีนี่หว่า จำ
Legendary!
มาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวจะวูจะจัด จะไหวไหมเนี่ย โอ้รอบนี้ไม่ไหวว่ะ
Shut down!
เออ
Executed!
โอเค เกิด แล้ว
A red team tower has been destroyed.
เอาละ เราจะมาทำให้เป็นศึกสุดท้ายกัน ซึ่งตอนนี้ผมออกก่อเกิดแล้วนะ ทีนี้แหละชีวิตมันจะง่ายขึ้น
Infinite Slayer has been defeated.
ตอนแรกผมเอาไม่ได้ใส่ก่อเกิดหรอก ตอนนี้เพิ่งได้ออกเนี่ยแหละ มาดิ เปิดมา ได้เวลา จำ เออ จำแล้ว ฟาดโหมด โอเรคจ้อย ยังมี มีตายเกิด กระโดดสับอีกรอบนึง ฮัสกี้
Onslaught!
ฮัสกี้แม่ล่ะ เอาล่ะ ที่เหลือก็คงให้
Double kill!
carry กับ mage เป็นคนดัน น่าจะจบนะ carry กับ mage
Double kill!
โอเค แผนกล้องไปที่ carry กับ mage แล้วกันรอบนี้
Shut down!
ไป จบ จบ support ดีเด่นระดับประเทศของเรา ไป carry แผนกล้องไปที่ carry สิ อ่า แบบนั้นแหละ อืม เอ้ย อย่างหลบได้อยู่ carry ซอยป้อม อย่าไปสนใจมัน ซอย ซอย ซอยบิ จี้
A red team tower has been destroyed.
โอเค ได้เวลาจบเกมนี้แล้วนะ บ๊ายบาย
Bloodbath!
โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ บาย